สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศภูฏานนะครับ ข้างหลังวิวสวยไหมอ่าอันนี้คือตักซังนะครับเขาเรียกว่า Tiger's Nest นะครับ ตักคือ Tiger ซังคือ Nest หรือว่ารังนะครับ รังพยัคฆ์รังเสือนั่นเองนะครับ ซึ่งสูงมากแล้วก็กว่าจะขึ้นมาตรงนี้ได้ภูมิใจมากนะครับ เห็นผมปลิวไสวเพราะลมแรงนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงนะครับ ว่ามันสูงขนาดไหนนี่เห็นไหมตั้งอยู่ตรงหน้าผาเลยนะครับ สวยไหมสุดยอดนะฮะสุดยอดขึ้นมาจนถึงนะครับ นี่ขึ้นมาจนถึงนะครับ นี่แหละนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูวิวเพิ่มอีกนะครับ แต่หลักๆคืออยากจะบอกเคล็ดลับนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงขึ้นมาได้ ในการที่เราตั้งเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายเราต้องมี เราอยากจะขึ้นมาบนรังเสือนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาที่เราเดินเนี่ยเราต้องไม่คิดถึงเป้าหมายมากขนาดนั้น ไม่งั้นเราจะทุกข์นะครับว่าทำไมมันยังไม่ถึงสักทีโอ้ยเหนื่อยนะครับปวดเข่าไปหมดแล้วนะฮะหรือไม่ก็เล็งเป้าหมายแล้วก็วัดกับเท้าว่าโอ้โหทำไมมันยังอีกยาวไกลขนาดนี้นะครับเหมือนกับเวลาเราตั้งความสำเร็จหรือตั้งเป้าหมายใดๆในชีวิตก็ตามเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้สูงไม่ผิดครับดีมากแล้ว เพียงแต่ว่าหลายคนเนี่ยชอบเอาใจไปผูกที่เป้าหมาย พอมันไม่ถึงสักทีเราก็ทุกข์ใช่ไหมฮะทีนี้ผมก็เลยอย่างนี้ครับอ่าผมใช้คำว่าเป้าหมายต้องใหญ่แต่วินัยต้องเล็ก หมายความว่าวิธีการที่เราจะเดินขึ้นมาให้ถึงเป้าหมายที่อยู่สูงมากๆนะครับก็คือเราตั้งเป้าหมายได้ แต่เราเอาใจผูกไว้ที่พัฒนาการ แต่ละวันเราทำดีขึ้นแค่นั้นพอ เราก้าวทีละก้าวพอ เหนื่อยครับกว่าจะขึ้นมาได้อย่างตรงนี้เหนื่อยมากนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วกว่าจะลงไปอีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเรา หายใจลึกๆแล้วอยู่กับก้าวต่อไปก้าวต่อไป ผมใช้คำว่าอย่าเอาความสุขไปฝากไว้ที่เส้นชัย แต่ฝากไว้ที่ก้าวต่อไปจะดีกว่านะครับซึ่งหมายความว่าขอให้ทุกก้าวที่เราเข้าใกล้เป้าหมายเนี่ยเรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเชื่อผมเถอะครับว่านอกจากคุณจะตั้งเป้าหมายไว้ไกล แล้วไม่ท้อที่จะเข้าใกล้มันแล้วเนี่ยคุณยังจะมีความสุขที่ค่อยๆเดินเข้าใกล้มันมากขึ้นทุกวัน สมมุติว่าเป้าหมายคุณอยากจะได้เงินจำนวนหนึ่งซึ่งเยอะมาก อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะได้คู่รักดีๆ อยากจะเป็นคนที่เลิกสิ่งเสพติดอะไรบางอย่างให้ได้ เป้าหมายนั้นตั้งไว้ดีมาก แต่หลายคนที่ล้มเหลว เพราะไม่หาความสุขจากการก้าวเข้าใกล้เป้าหมายนะครับ ในแต่ละวันไม่ได้ครับ เราต้องชมตัวเองให้รางวัลตัวเอง ยินดีไปกับก้าวต่อไป อยู่กับปัจจุบันแต่เป้าหมายต้องสูง อย่าลืมครับว่าคนทุกคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ มีเป้าหมายใหญ่ก็จริง แต่วินัยเล็ก คือค่อยๆทำวันละนิดวันละนิด อย่าลืมว่าเรือที่ปรับองศาไปทางซ้ายแค่หนึ่งองศา ผ่านไปหนึ่งปีเรือนั้นเนี่ยจะไปอยู่คนละเกาะกับเรือที่ไม่ได้ปรับหนึ่งองศาถูกไหมครับคือหนึ่งองศาเนี่ยมันแค่นี้นะครับแต่พอหนึ่งองศามันไปเรื่อยๆเนี่ยมันแหกออกไปแบบโอ้โหแบบไกลมากเลยนะพอผ่านเวลาไป เพราะฉะนั้น วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราปรับแค่นิดเดียวพอ แค่หนึ่งองศาพอแล้วเราจะไม่ท้อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราปรับเยอะเกินไป เราก็จะสูญเสียกำลังใจโดยรวดเร็วนะครับ ปรับทีละนิดแต่ปรับทุกวันทำวินัยให้เล็ก อย่าสูญเสียวินัย ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวันปุ๊บไม่ว่าจะเป็นถ้ำเสือที่อยู่ด้านหลัง ถ้าเราอยากจะขึ้นไปให้ถึง หรือว่าเป้าหมายใด ๆ ในการเลิกหรือทำให้สำเร็จ เราจะทำได้อย่างแน่นอน อย่าลืมครับ เป้าหมายใหญ่วินัยเล็ก เอาความสุขอย่าฝากไว้ที่เส้นชัย แต่ฝากไว้ที่ก้าวต่อไปจะดีกว่า ได้เวลาที่ผมจะไป enjoy รางวัลของผมโดยการเข้าไปอยู่ในถ้ำเสือและนั่งสมาธิสักพักแล้ว แล้วเราเจอกันขอให้โชคดี สวัสดีครับ นั่นคือรังพยัคฆ์นะครับ ที่ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปแล้วลงมาแล้ว Tiger's Nest นะครับนี่นะครับหนทางของมันยาวไกลสุดๆ เข้าไปตรงนู้นมองไม่เห็นนะครับ เข้าไปอีกเยอะเลย ไปตรงคาเฟ่นะครับ แล้วก็ออกมาทางนี้ วนฟืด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 นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ลงมา นี่นะครับ ไปที่รถรถครับนี่ เพราะฉะนั้น นี่คือความ สูงของมันนะครับ ซึ่งยาวไกลมากๆ แต่ก็ทำได้ ถ้าใจพร้อมและใช้เคล็ดลับที่ผมบอก ใช้ได้กับทั้งการเดินขึ้นเขา หรือเดินขึ้นสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ในชีวิตนั่นเอง